สวัสดีครับ วันนี้ช่างแชร์ไอเดียนะครับ มี ทริค นิดนึงนะครับ เอามาดูหลายๆหลายๆคนนะครับ แม่บ้านเนี่ยก็คือเวลาจะวางไม้แขวนเสื้อมันจะระเกะระกะ แบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบนะครับ ทีนี้ เราจะมาทำ ไม้แขวนเสื้ออันเดียวเนี่ย ทำเพื่อให้ เก็บทุกอย่างให้มันเกิดเกิดระเบียบเป็นความระเบียบได้นะครับ วิธีการนะครับ เราหยิบมาไม้แขวนเสื้อมาหนึ่งอันนะครับ เราดัดเลยนะครับ เราดัดเพื่อ ให้รวมไม้แขวนเสื้อทุกอันเวลาวางแล้วเนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนเนี่ยนี่นะครับ เราจับไม้แขวนเสื้อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ดัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ดัดขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราบิดตรงนี้ลงนะครับ นี่ครับ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็แขวนอุปกรณ์ได้เลยนะครับ แขวนไม้แขวนเสื้อได้เลย นี่ครับ นี่ครับ แขวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ดัดแค่ไม้แขวนเสื้อนะครับ เราก็รวมกันเป็นชุดแบบนี้นะครับ ถึงเวลาเวลาจะเอาออกนะครับ เราก็ดึงออกมาให้ง่ายง่ายๆนะครับ ทีละหนึ่งอัน ทีละหนึ่งอัน ได้เลยนะครับ เวลาเก็บเราก็แค่นี้ครับ แค่นี้ครับ นะครับ ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เวลาดัดนะครับ ไม้แขวนเสื้อเองเนี่ย นะครับ เราสามารถดัดได้หลายแบบนะครับ อันนี้เวลาเราออกมานะครับ เนี่ยครับ วิธีการดัด เป็นรูปร่างอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เราจะดัด ถ้าต้องการให้มันใส่ได้สูงๆมากๆนะครับ เราก็ ดัด มันจะมีรูปทรงหลายๆแบบนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งรูปทรงนะครับ ที่ดัดไว้นะครับ นี่ครับ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ เวลาแขวนนะครับ ก็นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถแขวนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้แขวนเยอะๆเราก็ทำช่วงคอตรงนี้นะครับ ให้มันกว้างขึ้นนะครับ วิธีการดัด ก็ลักษณะแบบที่แจ้งไปนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เราก็ดัดเป็นดีไซน์เราก็ยืดได้นะครับ อ่า ถ้าเรายืดช่องนี้ว่างๆนะครับ นี่ครับ เขาก็จะใส่ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็แขวนนะครับ เราจะไปเกี่ยวกับอุปกรณ์ตรงไหนก็ได้นะครับ นะครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแขวนไว้ นะครับ มันจะสะดวกนะครับ แล้วก็ดูเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยดูมากๆเลย นะครับนี่ ซึ่ง มันจะดัดได้หลายแบบหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอากระถางต้นไม้หรือว่าจะเป็นไม้ มาครับไม้แขวนนะครับ เอามาแขวนสองฝั่งนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ประโยชน์จากไม้แขวนเสื้อเนี่ยมีหลายอย่างนะครับหลายแบบมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบหนึ่งนะครับ ที่ช่างแชร์ไอเดียเนี่ยนะครับ ก็คือ พอดีมองครับจากของที่แม่บ้านนะครับ ก็เลยมานั่งดูว่าเอ๊ะเราทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะครับอ่านี่ผมก็แขวนไว้หลาย ๆ อันนะครับ ถ้าถึงเวลาจะ เอามาแขวน เสื้อผ้าหรือว่าแขวน รองเท้านะครับ ก็ได้หมดนะครับ อันนี้ ก็แขวนอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะดูเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อ่านะครับ ก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ มันจะไม่ละเอียดละกัน นะครับ เวลาใช้งานก็ หยิบมานะครับใช้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็แขวนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะดูเรียบร้อยขึ้น นะครับโอเคนะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับ จากช่างแชร์ไอเดียในวันนี้นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับ ที่ช่างแชร์ไอเดีย นะครับ ดูนะครับเราเห็นว่าสามารถที่จะมาเป็นประโยชน์ได้นะครับช่างแชร์ไอเดียก็จะเอามา แชร์ไอเดียตัวนี้นะครับ เพื่อให้แม่บ้านพ่อบ้านนะครับ ได้เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ถ้าถูกใจนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงช่วย กดติดตามไว้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างแชร์ไอเดียนะครับสำหรับวันนี้ ใกล้เวลาแล้วช่างแชร์ไอเดียต้องไปทำงานแล้วนะครับ ยังไงต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ วันนี้ช่างแชร์ไอเดียขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย